สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะจะมาให้คุณดู ต้มยำกุ้งใส่เห็ดโคน ได้เห็ดโคนมาจากลูกค้าทำบัญชีท่านหนึ่ง ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ก็เป็นยูทูบเบอร์ ที่มีรายได้เดือนละประมาณ สามแสน สี่แสน บาท รายได้ของเขาเนี่ย ค่อนข้างสูงนะจากการเป็นยูทูบเบอร์นะแต่รายได้หลักที่เป็นทำงานประจำเนี่ยสู้รายได้ของการเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้เลยนะฮะแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาทำคลิปเกี่ยวเรื่องอะไร เกี่ยวเรื่องของอาหารท้องถิ่นอ่ะ เขามีรายได้ประมาณ สามแสน สี่แสน บาทต่อเดือน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องการที่จะจดทะเบียนมาเป็นนิติบุคคลแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นบุคคลธรรมดาแต่ฐานรายได้เขาค่อนข้างสูงก็เลยมาจ้างเราจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วก็จดเข้าแวตด้วยก็ให้สำนักงานบัญชีแฟรนไชส์ของเราที่กาฬสินธุ์ดูแล
Okay.
ลูกค้ารายนี้ลูกค้ารายนี้ก็ ส่งนี่มาให้ครับเห็ดโคน เขาบอกอาจารย์เจี๊ยบว่าที่แถวบ้านเขาเนี่ยเห็ดโคนเยอะมากเลยเนี่ยเห็ดโคนเนี่ยเยอะมากเลยเก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยมันอยู่ในช่วงฤดูของมันพอดี ช่วงกลางปีจนถึงเดือนตุลาคมนะก็จะมีเห็ดโคนค่อนข้างเยอะ อาจารย์เจี๊ยบก็เลยทำต้มยำกุ้งนี้ขึ้นมาแต่ลูกค้านี้ไม่รู้เลยว่าผมเนี่ย ชอบเห็ดโคนมาก นี่ก็เลยมานั่งกินข้าวกับเห็ดโคน ในต้มยำกุ้ง อร่อยถูกใจผมมาก ต้องขอขอบคุณนะฮะลูกค้าที่อยู่จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับที่อุตส่าห์ส่งเห็ดโคนข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลายร้อยกิโลเมตรเพื่อให้ออฟฟิเจโร่นะฮะได้มีโอกาสกินต้มยำกุ้งเห็ดโคนที่เป็นเห็ดโคนแท้เห็ดโคนแท้นี่คือยังไม่สามารถเพาะได้เป็นเรื่องเป็นราวนะดังนั้นก็ต้องรอกินตามธรรมชาติซึ่งช่วงนี้จะมีเห็ดโคนเยอะ อาจารย์เจี๊ยบบอกว่าอยากจะไปเก็บเห็ดโคนอย่างที่เขาบอกมากเลยว่ามันมีเยอะอาจารย์เจี๊ยบนี่ชอบกับผมอะชอบไปเก็บเห็ดโคนไปอุบลก็ไปหาเห็ดโคนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้แต่เขาบอกว่าที่กาฬสินธุ์เนี่ยที่เขาไปเก็บมันเนี่ยมีเห็ดโคนเยอะมากเลยถ้ามีเวลาว่างนี่อยากจะขอไปเก็บเห็ดโคนด้วยนะฮะ <laughs> ไปละกินข้าวต่อดีกว่า